สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้มาเบิ่งหมูครับ สิเปิดฟาร์มหมูครับ เอาหมูมาเลี้ยงครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ออกลูกแล้วครับนี่ 11 ตัวครับ แม่ตัวนี้ก็ 11 ตัว ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาได้เด้อครับเพื่อนๆ หมูหยังแม่ป้านี่
พันธุ์ผู้ลุ
พันธุ์ผู้ลุ ผู้ลุนี่ละ <coughs> นี่เด้อครับเจ้าของหมู ครับ ผู้ใดสน ผู้ใด
มีท้อง
กำลังมีน้องท้องก็มีครับ ขายบ่แพงครับ ขายบ่แพง ขายราคากันเองครับ ตัวละ 2,000 ครับ
พันลูก
ตัวผู้ลุพิลีนี่ล่ะเพิ่นว่า
พันธุ์ผู้ลุ พันธุ์กลาง พันธุ์หยัง
พันธุ์กลางนี่ล่ะ ผู้ใดฮู้จักก็ฮู้อยู่เนาะครับเนาะ เบิ่งเอาครับ อันนี้ก็ออกลูกใหม่ครับนี่
ออกเมื่อคืน
ออกเมื่อคืนนี่ 11 โตครับ ลูกออดครับ ลูกออด
หมูหลังเอ็นนะ
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย หมูหลังเอ็น
หมูหลังเอ็น เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย เจ้าของเพิ่นว่าเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงบ่ยากครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อครับเพื่อนๆ กำลังสิมาเฮ็ดคอกให้มันใหม่ครับนี่ มันแหย่กันครับ มันแหย่กัน
อย่าว่าเอามาแต่หั้นแต่นี่เด้อ
บ่ว่าดอก นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อครับเพื่อนๆ นี่ กำลังออกลูกกันหลาย ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงหรืออยากเอาไปหยังก็ <coughs> ติดต่อมาได้เด้อครับ
แปรขนาด
ครับผม พันธุ์นี้หายากครับ แถวบ้านเฮาบ่ค่อยมีดอกครับนี่
บ่มีอีหลี
บ่มีครับ พันธุ์ผู้ลุพิลีนี่แหละ หลังอานหลังเอียงนี่แหละ นี่ครับ กำลังเฮ็ดคอกใหม่ครับนี่ กำลังเฮ็ดคอกใหม่ครับ ครับ กำลังขยายคอกครับ ขยายคอก นี่ครับ เปิดฟาร์ม กำลังเปิดฟาร์มขยายครับ
ของเสี่ยทรัพย์เด้อ
ของเสี่ยทรัพย์ครับนี่ครับ เจ้าของฟาร์มครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อครับเพื่อนๆ <coughs> เพิ่นว่าขายบ่แพงหรอกครับ เพิ่นว่า ราคากันเอง มาเบิ่งได้ครับ อยู่บ้านโนนดินแดงครับ ตำบลดอนเงิน อำเภอเชียงยืนนี่แหละครับ เขามาได้ครับ เขามาเบิ่งได้เด้อครับ เฮือนก็ติดอยู่สี่แยก ขี่ตรงมาจาก <coughs> หนองเท ก็สี่แยกที่มีต้นขามแหละครับ เฮือนเพิ่นครับ มาถามได้เด้อครับเพื่อนๆ อยู่ตำบลดอนเงินนี่แหละครับ อยู่บ้านโนนดินแดงนี่แหละครับ หมู่ 13 ครับ ครับ เพื่อนๆ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ